และใส่กลิ่นเพิ่มความอร่อยความหอมด้วยกาแฟซองเพื่อนๆนจะใช้เป็นโกโก้หรือว่าเป็นชาก็ได้นะคะอันนี้เป็นกาแฟซองผงใส่ลงไปเลยสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะปานชวนอร่อยกับมันโถนมสดกาแฟกาแฟซองนะคะเพื่อนๆทําง่ายมากๆเลยแล้วก็ได้เนื้อมันโถแป้งที่แบบนุ่มมากๆหน้าตาดีน่ากินมากเลยค่ะเอาไว้ทานกับชากาแฟนะคะอร่อยมากขั้นตอนแสนง่ายเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เราจะมาเริ่มต้นจากเตรียมนมก่อนเลยนะคะอันนี้เป็นนมสดที่มีความอุ่นๆนะคะเอาไปอุ่นสัก,นสกเกน้อยนะคะแล้วก็เตรียมตัวนี้นะคะตัวนี้เป็นผงยีสต์ค่ะเราจะใส่ผงยีสต์ลงไปหนึ่งช้อนชาตามด้วยเกลือเล็กน้อยน้ำตาลและใส่กลิ่นเพิ่มความอร่อยความหอมด้วยกาแฟซองเพื่อนๆนจะใช้เป็นโกโก้หรือว่าเป็นชาก็ได้นะคะ อันนี้เป็นกาแฟซองผงใส่ลงไปเลยคนทุกอย่างให้ละลายเข้าเป็นเนื้อเดียวกันคนทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้แล้วเราจะรอสักพักให้ยีสต์เขาทำงานก่อนนะคะให้เขาขึ้นฟูพักเอาไว้สักสิบนาทีแล้วนะคะเราก็จะเติมเบกกิ้งโซดาใส่ลงไปสักครึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยน้ำมันเล็กน้อยน้ำมันพืชนะคะใส่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะคลุกเขาทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราจะใส่แป้งนะคะแป้งสาลีแป้งสาลีเนีประสมใส่ลงไปเลยใช้ไม้พายคลุกเ้าทุกอย่างให้เข้าเนื้อกันเลยค่ะใช้ไม้พายคนจนแป้งเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้แล้วนะคะเราก็จะ พักแป้งทิ้งไว้สักประมาณ15-20นาทีนะคะผ่านมายี่สนาทีแล้วนะคะแป้งมันโถของเราก็ขึ้นฟูมากเลยเราก็จะเอาแป้งแห้งๆมาโรยที่เขียงแบบนี้นะคะแล้วก็เอาแป้งมันโถที่ได้ใส่ลงไปเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเอามานวดอีกสักหน่อยหนึงนะคะ แป้งนุ่มมากเลยค่ะเพื่อนๆเราก็จะนวดเอาฟองอากาศออกไปหน่อยนะคะเพื่อให้เนื้อแป้งเนี่ยเขาจะเข้าเนื้อกันได้แป้งจนเนื้อเนียนแบบนี้แล้วนะคะเราก็ทําง่ายๆเลยคะ่ะแผ่เป็นแบนๆยาวๆแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้มีดคมๆหั่นออกมาเป็นชิ้นๆเลย จัดเลี้ยงใส่